อิคคิว top ใช้อะไรดี
top นี่น่าจะเป็นหินที่แบบว่าดีหน่อยเพราะว่าอาหารไทยนะครับมีของที่แบบหกไปที่พื้นได้นะครับมีการสับคือถ้าเกิดสมมุติว่าบางคนจะใช้เขียงสับอย่างเงี้ยถ้าใช้หินจริงนี่ผมว่าแป๊บเดียวแตกนะฮะ
ใช้เขียงใช้การสับใช้แรงเยอะ ได้ top ใหม่แล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าหน้าบานพี่ตุ้มเก็บโครงสร้างของตู้ไว้นะครับที่เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
โครงสร้างอิฐฉาบปูนไว้เนี่ยที่
ครับ
ค่ะ
กรุไว้เนี่ยก็ทำได้นะครับแล้วก็มาใส่บานพับแล้วก็ปิดหน้าบานซะให้เรียบร้อยนะครับก็จะ
ใช่ครับ
อืม
ทำให้ตู้ครัวเนี่ย modern นะครับดูทันสมัย
ค่ะ
อือฮึ
นะครับดูดีแล้วนะครับตู้เวลามันอยู่ที่มุมเนี่ยนึกออกไหม
ค่ะ
ครับมันเก็บอะไรไม่ได้นะ
มันจะเก็บตรงนี้ไม่ได้
คือมันจะแบบล้วงเข้าไปก็ไม่ได้แล้วมันเสียประโยชน์บางทีเนี่ยบางคนอย่างเงี้ยทำคือมีพื้นที่ตรงมุมเนี่ยเยอะนะฮะผมว่าเสียไปบานเลย
พี่มีอุปกรณ์ดีๆมานำเสนอนะครับนี่เลย นะครับเรียกว่า Magic Corner Comfort นะครับ
อื ม
คุณผู้ชมครับดูนะครับ
ค่ะ
มัน
ตัวนี้มันจะอยู่ที่มุม
อ๋อ ครับพี่ตุ้ม
เราสามารถดึงมาแล้วก็จะมีชั้นที่เข้ามุมออกมาได้ด้วย
ครับ
โอ้
นะครับตรงนี้ก็จะทำให้
ไม่เปลืองเนื้อที่จริงๆ
ไม่เปลืองเนื้อที่นะครับพื้นที่เล็กๆนะครับที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยก็
ค่ะ
ครับใช้ได้หมดเลย
สามารถเก็บของได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับส่วนผนังละเกรสเราแต่งด้วยอะไรดี
ค่ะ ผนังเนี่ยนะคะมันก็ต้องเป็นสิ่งที่แบบว่าทำความสะอาดง่ายแล้วก็ดูดีนะคะ
ครับ
ครับอ๋อ
ทีนี้คุณนุชอยากจะได้เป็นสีชมพูก็ได้หรือสีดำเท่ๆก็ได้
ว่าชมพูเทาก็เข้านะ
เทาก็ได้แล้ววันนี้นะคะเตาเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญในการทำกับข้าวเลยนะคะ
ถูกต้องครับพี่เกศครับ
ใช่
สามเหลี่ยมของพี่ตุ้มเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเตาแก๊สพร้อมเครื่องดูดควันเนี่ยสำคัญมากสำหรับอาหารไทย
ครับ
ถูกต้อง
เพราะควันก็เยอะไฟก็ต้องแรงนะคะ
ครับ
ครับ
จริงอาหารจีนด้วยนะคะ
อือฮึ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะเตาจากซีเมนต์เนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ใช่เลยค่ะไปดูกันค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
จะดีแค่ไหนคะ ถ้าเราสามารถนำเอาการปรุงอาหารนะคะด้วยเตาแก๊สแบบมืออาชีพที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะคะรวมกับดีไซน์ที่ร่วมสมัยนะคะและยังตอบรับกับการใช้ชีวิตแบบคนเอเชียอย่างเราๆด้วยค่ะและนี่เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติพิเศษนะคะของชุดเตาแก๊สพร้อมเครื่องดูดควันจากซีเมนต์ค่ะ คนเอเชียอยู่คู่กับการประกอบอาหารอย่างเช่นการผัดทอดหรือต้มที่ต้องใช้ความร้อนสูงค่ะซีเมนส์จึงออกแบบชุดเตาแก๊สและเครื่องดูดควันที่จะทำให้คุณผู้ชมหมดกังวลกับกำลังไฟและกลิ่นควันจากการทำอาหารค่ะด้วยคุณสมบัติพิเศษ Digit Flame ที่มีกำลังไฟถึง 3 วงที่แรงพอสำหรับทำเมนูโปรดทั้งอาหารไทยและอาหารจีนและคุณสมบัติ Digit Spark ช่วยในการจุดติดไฟอย่างรวดเร็วมาพร้อมกับเครื่องดูดควันที่กำลังดูดสูงที่จะช่วยขจัดปัญหาของกลิ่นและควันไฟซึ่งเครื่องดูดควันยังมีระบบ Oil Collector ที่คอยกักเก็บน้ำมันและยังสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ง่ายและด้วยคุณสมบัติ Digit Clean ระบบทำความสะอาดด้วยตัวเองทำให้คุณหมดกังวลกับคราบน้ำมันและกลิ่นที่ติดค้างที่ยากต่อการล้างพร้อมระบบ Safety ที่จะทำให้คุณสบายใจถึงความปลอดภัยและการทำอาหารของคุณจึงกลายเป็นเรื่องง่ายไม่ยุ่งยากอีกต่อไปและเหมาะกับลักษณะการใช้งานของคนเอเชียมากขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะคะจากเครื่องใช้ไฟฟ้าซีเมนส์ค่ะที่จะทำให้ทุกๆวันของคุณมีความสุขนะคะเรียกได้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าซีเมนส์ทุกๆตัวนะคะไม่เพียงแต่ล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยีและดีไซน์สำหรับครัวร่วมสมัยนะคะแต่ยังทนทานและลงตัวกับทุกฟังก์ชันการใช้งานแถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
โอ้จะเห็นว่า hood อยู่นี้ทันสมัยมากเลยนะ
ใช่ครับพี่ตุ้ม
ค่ะ
ปกติเนี่ย hood อย่างเงี้ยเขาต้องใช้ในระดับครัวขนาดใหญ่เลยนะครับที่มีระบบเรียก
ครับ
oil collector นะครับคือตัวเก็บน้ำมันนั่นเองก็คือว่าการทำอาหารเนี่ยบางทีเนี่ยไอน้ำมันมันจะลอยขึ้นไป
ใช่ครับ ถูกต้อง
ค่ะ
มันเนี่ยมันจะทำให้
ครับพี่ตุ้ม
hood เนี่ยเสียง่ายงั้นอุปกรณ์ตัวนี้ของซีเมนส์เนี่ยน่าจะดีมากเพราะว่าเราสามารถถอดไอตัวเจ้านี้เนี่ยมาแล้วก็เทน้ำมันออก
ค่ะ
ครับ
ไปแล้วก็ทำความสะอาดได้โดยง่ายนะครับเรียกได้ว่าเข้าใจคนทำครัวอย่างแท้จริงที
ใช่ค่ะ
ครับ
เดียวนะครับ
ถูกค่ะ
เอาละครับทีนี้คุณนุชก็หมดปัญหาแล้วนะครับเรื่องทำอาหารแล้วจะแบบมีเป็นน้ำมันไปเลอะนู่นนี่นั่นนะฮะด้านใต้ของซิงค์นะครับเราก็ทำเป็นถังขยะแบบนี้นะครับเป็นแบบบานประตูเปิดเหมือนที่โครงการเราก็ใช้นะฮะคือ
ใช่
ค่ะ
เปิดมาแล้วเป็นถังขยะเลยนะครับแล้วมันก็ปิดเองด้วยแบบนี้เนี่ยฮะดีมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งคือบริเวณที่เหลือนะครับตรงมุมตรงอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ทำเป็นราวแขวนอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นตะหลิวนะครับ
อ่า
ของต่างๆที่ใช้ในการทำอาหารนะครับก็มาแขวนไว้นะครับแล้วก็ซ่อน
ใช่
ค่ะ
ไฟด้านบนไว้นิดนึงนะฮะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ส่องออกมาจะได้เห็นนะครับ
มีผนังที่โล่งๆอยู่ด้านหนึ่งที่เราย้ายตู้เย็นไปแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
เกรซตรงนี้เราจะตกแต่งยังไงดีครับ
ก็คือคุณนุชเนี่ยเขาจะติดต่อกับคุณแม่เนี่ยจากบอร์ดไงคะเราก็อยากได้รูปบางทีแม่ลูกนะคะมาติดไว้
อ่
อืม
นะคะแล้วก็มีชั้นใส่ของ
า
ครับ
ครับ
ไว้เวลาไปเที่ยวไหนซื้อของเก๋ๆมาแล้วก็วางนะคะ
ครับ อย่างนี้เราไปดู before after กันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ดูภาพรวมครับลองทำอาหารสักนิดนึงฮะ
อ้าว
I shot the sheriff, but I did not shoot the deputy. I shot the sheriff, but I did not shoot the deputy. All around in my own town, they're trying to track me.
ทิปแรกในวันนี้นะครับการจัดตู้ครัวนะครับการออกแบบเนี่ยไม่ว่าจะสวยงามแค่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าไม่ได้คำนึงถึงฟังก์ชันเนี่ยนะครับก็จะทำให้ประโยชน์ที่สอยเนี่ยมันลดลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำง่ายๆนะครับถ้าถนัดขวาก่อนนะครับตู้อ่างเตาก็ให้มันไปทางขวาเรียงกันไปถ้าถนัดซ้ายก็ตู้อ่างเตาไปทางซ้ายเพราะว่าแม่บ้านเนี่ยบางทีถนัดไม่เหมือนกัน
ครับ ลำบากนะฮะ ครับ ครับ
สำหรับทิปที่2นะคะก็คือการจัดเก็บค่ะการจัดเก็บเนี่ยถ้าการจัดเก็บที่ดีเนี่ยนะคะ
ครับ
อืม
ก็จะทำให้เราสามารถเก็บของได้เยอะมาก
ครับ
ครับ
หาของก็ง่ายนะคะอย่างตู้ด้านบนเนี่ยถ้าเกิดเรามีตู้เปิดที่มีบานเปิดที่เราหาของง่ายนะคะแล้วก็ไม่ตกลงมาทับหัวเราเนี่ย
ใช่ อืม ครับ
อือฮึ
ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ปิดง่ายด้วย
อืม ใช่
ใช่ครับ
นะคะส่วน
ครับ
ถังขยะด้านล่างที่
อือฮึ
ครับ
เราจัดเก็บไว้ไม่เปลืองเนื้อที่เนี่ย
ครับ
อืม
มันก็ทำให้ดูแล้วไม่สกปรก
And they say it is a capital offense. Sheriff Tom Brown always.
ผมต้องถามความรู้สึกนุชครับว่าเป็นยังไงครับเห็นห้องครัวที่จะทำให้คุณแม่แล้ว
ครับ
ชอบตรงบอร์ดอะค่ะ มันดูแบบ
อ๋อ
ผูกพันรู้สึกแบบ
โอ้
โอเคค่ะ
มีการสื่อสาร
นะฮะ
ครับ
กันนะคะ
ใช่
ครับ
ระหว่างแม่ลูกค่ะ
ค่ะ
รายการโชว์รูมก็รู้สึกประทับใจด้วยเพราะว่าเราตั้งใจว่าทุกๆตอนนะครับที่เรา
ครับ
ค่ะ
ทำให้คุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านไหนนะครับมีโจทย์ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเกิดมาสัมภาษณ์ในรายการเรานะครับให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในรายการแล้วเนี่ยเราก็อยากให้การออกแบบเราเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบด้วยนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
วันนี้นะคะมีเสื้อสวยๆจะมอบให้ใช่ไหมคะ
นี่ครับหลายคนเห็นว่าเฮ้ยกางออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนแบบนี้นะ
นี่
ใช่อย่างนี้เลยค่ะ
ครับเสื้อโชว์รูมคือ ด้านหน้าเราก็จะมีสกรีนไซส์ผู้หญิงครับ
นี่ไซส์ผู้หญิงนี่ไซส์ผู้หญิงครับ
น่ารักนะคะ
ด้านหลังก็จะมีสกรีนโชว์รูมแบบนี้นะครับ
นี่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 ต้องตรงคอด้วย
นี่บางคนชอบ
นี่นะครับ
อย่างเท่
ยกปกนะครับ
ก็
ต้องมอบให้คุณนุชเลยนะคะ
มอบให้คุณนุชเลยครับคุณนุช
ครับ
ค่ะนี่ค่ะ
นี่คือแบบว่าเก็บไว้เลยเพราะว่าหายากมากคุณนุชนะฮะ
ครับนะฮะ
ใช่ค่ะและแคตตาล็อกจาก Home Decorative Products นะคะ
ครับผม
ครับ
มามอบให้คุณนุชก็ยังมีโบรชัวร์นะคะ The Address นะคะสุขุมวิท 28 โดย AP นะคะมามอบให้ด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
สามารถติดตามโครงการดีๆจาก AP ได้นะคะที่ www.ap-thai.com ค่ะ
ครับ
เอาละครับพี่เกศครับคือคนที่มีอายุเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบนั่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือสมมติว่าเราเอาตู้ไปต้องให้เขาล้วงไปอย่างเงี้ยโอ้โหลำบากนะฮะถ้าเกิดสมมติมี
ครับ
มีแน่นอนค่ะ
ของดีๆมี
มี Magic Corner นะคะ Comfort จาก Home Decorative Products ค่ะคุณนุชก็ต้องชอบเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ครับ อืม ครับ
ครับ
Home Decorative Products คือผู้นำเข้าอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำจากต่างประเทศทั่วโลกค่ะ เราเน้นคัดสรรและใส่ใจในทุกรายละเอียด ทั้งเรื่องของนวัตกรรมการดีไซน์ รวมไปถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นกับเฟอร์นิเจอร์ของคุณค่ะ ชุดอุปกรณ์จัดเก็บสำหรับตู้เข้ามุม Magic Corner Comfort จากเปกาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คืออีกหนึ่งนวัตกรรมที่ถูกดีไซน์มาเป็นพิเศษค่ะ ให้เข้ากับคนรักครัว เนื่องจากฟังก์ชันและดีไซน์เหมาะสำหรับการใช้งานในพื้นที่เข้ามุม ภายในตู้ Magic Corner Comfort ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายด้วยมือจับขนาดกระทัดรัดที่ช่วยให้อุปกรณ์สามารถเปิดเลี้ยวและดึงตัวถาดออกใช้งานได้อย่างง่ายดายค่ะและด้วยลักษณะการใช้งานแบบพิเศษนี้เองนะคะ พื้นที่ภายในตู้ของคุณจึงเกิดการใช้งานที่คุ้มค่าค่ะ ตัวถาดทรงเหลี่ยม2ชั้นนะคะ มากมายด้วยพื้นที่สำหรับการจัดเก็บ พื้นผิวเคลือบสารอารีนาเรียบเนียนและทำความสะอาดง่ายค่ะ ช่วยให้มั่นใจถึงความปลอดภัย เนื่องจากภาชนะและอุปกรณ์ครัว